ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ผมออกกำลังกายแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะกินข้าวนะครับ เพราะว่าแบนทำอาหารเองนะครับ เราไม่กินอาหารจากข้างนอกแล้วนะครับผมกินข้าวก่อนนะครับ เดินไปถามแบนนะครับ วันนี้เขาทำอาหารอะไรครับ โอ้อยู่นี่เลยเหรอ วันนี้ทำอะไรครับผม
วันนี้ทำไก่ เอ๊ะทำไข่ตุ๋น
แล้วก็
ไข่ตุ๋นหมูสับ
ครับผมแค่นี้เหรอ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้เราจนแล้วนะครับ เราจะกินแค่นี้
ไม่จน
อีใจจะไม่ไรอ่ะอีใจจะไม่ไรอ่ะอยู่เนี่ยอีใจหิวมากอีใจหิวมากใช่ไหมอีใจจะกินอะไรอ่ะบอกสิโอ้ย
อุ้ย ผักอันนี้หมดแล้วเพราะว่า
โอ้ตัว
ไว้ร้อน
อีใจก็อยากกินด้วย
ร้อนเกินไป
โอเคทุกคนกินข้าวก่อนนะครับผมโอ้โหทุกคนน่ากินมากนะครับโอ้น้ำลายเต็มเลยนะครับผมอืมทุกคนกินแบบนี้ไม่ทำให้เราอ้วนแล้วก็อันนี้จะดีสำหรับสุขภาพด้วยนะครับ ทุกคนลองชิมนะครับโอ้ยอร่อยมากเลยผมคิดว่าผมจะตัดหมูอยู่ทิ้งนะอยู่รู้ไหมทำไม
ทำไมอะ
เพราะว่ายูจะไม่ทำให้อาหารคนนอนแบบนี้
ทำไมอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อย
ฮัลโหลทุกคนกำลังจะออกไปซื้อของแล้วก็ไปหาอะไรกินแห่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 อเมริกัน
บอกอะไรนะซื้ออะไรนะ
ของกิน
ผมกินอะไร
ของกินไม่บอก
นะ
ไม่รู้ไม่บอก
แต่ผมอยากกินปั่นอะโวคาโด
อะโวคาโด
ไม่ใช่แอมโมอะโวคาโด
อะโวคาโด
ไปใส่ได้ไหม
ไป
ไปเดินในห้างก่อนแล้วก็หลังจากในห้างเราจะไปเดินตลาดกลางคืนนะครับ ยังไม่หนาวนะแล้วทำไมอยู่ใส่เสื้อเหมือนหนาวมากเหมือนหิมะตกอะฮะ
นี่จะบอกอะไรให้นะ
อันนี้อยู่เราเราอยู่ที่ประเทศไทยไม่ใช่อยู่สวิตเซอร์แลนด์
เพราะว่าเวลาที่เวลานอนอะ
อืม
ยูก็แบบเปิดเปิดแอร์เย็นเหมือนในตู้เย็นเลยฉันต้องนอนแบบ ถ้าไม่มีถุงเท้าคือตายนะทุกคนบอกเลย
อ๋อฮะ จริงเหรอ
จริง
ทุกคนผมชอบเปิดแอร์แรงแรงแล้วก็นอนเพราะว่าประเทศผม
ใครถาม
ผมบอกเองประเทศผมหกเดือนหนาวแล้วก็หกเดือนร้อนมากนะครับ
ประเทศไทย ประเทศไทยก็
ประเทศไทยหกเดือนหนาวหกเดือนร้อนแล้วก็อีกหกเดือนร้อนมาก
ไม่ใช่
โอเคไปก่อนนะครับ ตาก็ตื่นเลยอะ
อ่า
ตาก็ตื่นแล้ว
เพื่อนอยู่อ่ะ
มีซิกแพคด้วย
เฮ้หน้าเหมือนกันเลยอ่ะอ่า
หน้าเหมือนกันที่ไหนล่ะ
หูเหมือนกันเลยอ่ะ
ถึงตลาดแล้วนะครับ เออวันนี้คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้ไม่มีฝนตกนะครับ วันนี้เราจะเดินประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงนะครับจนตลาดปิดวันนี้นะครับ ทำไมอ่ะ ยูบอกว่ายูเดินไม่เหนื่อยอะวันนี้จะดูแบนจะเหนื่อยไหมเจ็ดแปดชั่วโมงนะครับผม ของกินเยอะมากนะครับ อืม กินไหมส้มตำ อืม จะกินอะไรอ่ะ เขาทำอาหารกันนะครับทีนี้คุณหิว หิวมากเปล่า ฮะ ระวังนะหยิบแก้ววันนี้หยิบแก้วนั้นเราดื่มเลยอะฮะ ที่นี่เขากำลังจะทำอาหารนะครับ อาหารไทยนี่ว่า อันนี้หมูกรอบผัดหมูกรอบอะไรนะ
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราเหรอ กะเพราเหรอ อืม อร่อยมากนะครับทุกคน มากินเร็วๆเลย ผัดซีอิ๊วมาแล้วนะครับผม เออผมไม่ให้กินนะ กินกะเพราเลย ผมจะกินผัดซีอิ๊วนะครับ กินข้าวกินข้าวก่อนนะครับ
เสื้อแอลอ่ะ ทำไมไม่นานอ่ะ ทุกคนเรามาถึงตึกแล้วถึงที่พักแล้วแต่ว่าตอนนี้
กำลังจะเดินไปเซเว่นนะครับ เพราะว่า อยากกินขนมตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีที่นาทีเขาไม่กินข้าว ใช่ไหม
อะไรกินขนม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะ มาก
วัน ถ้ามีไฟไหม้ บ้านหนึ่งมีเด็กไฟไหม้
อืม
บ้านสอง มีคนแก่ไฟไหม้ บ้านสามมีผู้หญิงไฟไหม้ ambulance จะไปดับไฟอยู่ที่ไหนก่อน
ambulance ไปดับไฟที่
อยู่ที่ไหนก่อน
บ้านเด็ก
ไม่ใช่ครับ ที่เด็กที่หนึ่ง
ก็ต้องไปบ้านเด็กก่อนดิ
ไม่ใช่ครับ ที่เด็กที่หนึ่งสุดท้ายครับ
บ้านผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ครับ ambulance พ่อมงไปดับไฟเหรอ
ambulance
ambulance ไม่ไปดับไฟครับ